สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในห้องทดลองเหมือนเดิมนะครับ คือห้องน้ำนะครับ พอดีผมได้ พบเจอ ชิ้นส่วนตัวใหม่นะครับ ผมมาลองติดตั้งในตะบันน้ำดูว่ามันใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่า สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือน้ำจะขึ้นสูงกว่าเดิมเยอะมาก ปกติมันจะอยู่ด้านล่าง ตอนนี้น้ำขึ้นมาเกือบประมาณสัก 70-80% นะครับ ทีนี้ในการติดตั้งอุปกรณ์ตัวใหม่ตัวนี้ เราจะมาเทสการทำงานว่า ตะบันน้ำมันยังสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่า ซึ่งการทำงานปกติของมันคือจะได้น้ำประมาณ7แก้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผู้ช่วย ของเรานะครับ
สวัสดีครับ หล่อเท่
<laughs> ผู้ช่วยตัวใหญ่มากผู้ช่วยพร้อมกับมือถือ
สูง
เอาไว้จับเวลานะครับ
วีโว่
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำงานกันเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราให้น้ำ อยู่ในระดับนี้แล้ว มันจะยังทำงานปกติได้หรือเปล่า พร้อมกับอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำงานกันเลยนะครับ
นะครับ
พร้อมกับการจับเวลา
ถอยหลังจับถอยหลัง
อันนี้ครับ ข้างบนก็จับเวลา ด้านล่างนี่ก็เริ่มทำงานครับ เปิดสิเปิดเปิดสิเปิด
พร้อมยังนะ เริ่มมา
เปิด
นะครับผม
อันนี้ทำงานนะ เวลาก็เริ่มเดิน
เราเดินตามปกติ
เอาหน่อยหุบขาหน่อย
20 แล้ว
ติดขา เทน้ำนี่ทีนึง
ยังไม่หมดแล้ว ไม่หมดแล้วนี่
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
เอาไม่ทันแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาเวลาจะหมดแล้วนะครับ ครบแล้ว
ครบแล้ว
โอเคนะครับหยุดการทำงาน โอเค ตอนนี้เครื่องหยุดแล้วนะครับ
แต่นาฬิกายังไม่หยุด
<laughs> นาฬิกาช่างมัน
นี่คือน้ำที่เราได้นะ
ที่แคบไปกัน น้ำที่เราได้นะตอนนี้ เราเริ่มตวงกันเลย ต้องได้7แก้วนะ
ใส่เดิมเนาะ ใส่ตัวนี้ไหม
ใส่ก็ได้ เอาใส่นี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
7 แก้วนะครับดูว่าได้หรือเปล่า6อ่ะ
หกละ
ครับลุ้นดูด้วยกันที่7นะครับ7 แก้ว
เจ็ดละ
7 แก้วครึ่งอ่ะ7 แก้วนิดๆอ่ะ
เดี๋ยวแก้วเกือบครึ่ง
7 แก้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่ามันทำงานปกติ อ่ะเทไปเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ผมเพิ่มเติมไปมันคืออะไรนะครับ นี่ครับตามสายเลย นี่ครับอยู่นี่ <coughs> เดี๋ยวเราให้มันทำงานนะครับ อ้าวเปิดข้างบน
เอาอันนี้ลองไหม
เอาน้ำนี้เททิ้งไปก่อนเทไปก่อนดีกว่า ไม่ต้องวัดเลยไม่ต้องวัดแล้วให้มันเติมเข้านั้นเลย
โอเคน้องละ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ <coughs> อุปกรณ์ที่ว่ามันคือตัวนี้ครับ จากการทำงานของมันนะครับ เดี๋ยวเรามันจุ่มลงจุ่มในน้ำดูก่อน ว่ามันยังสามารถ ขยับได้หรือเปล่าเอามันถือหน่อย สองมือถือไว้ก่อนดิ เรามาดูนะครับว่า นี่ครับ ว่ามันสามารถขยับในน้ำได้หรือเปล่า ขยับได้นะครับ แล้วเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อุปกรณ์ตัวใหม่เนี่ย ถ้าดูจากมัน
เหมือนหัวใจ
ขยับ บนหัวใจเหรอ
เหมือนหัวใจใช่ดูดิ
เต้นเหมือนหัวใจเลย
เต้นบนหัวใจใช่ไหม
เรียนมาไงเรียนมาไงเหมือนหัวใจแล้วแหละ
ถ้างั้นเราเรียกนี้ว่าอะไรดีหัวใจพญาแร้งเหรอ
ใช่
หัวใจพญาแร้งนะครับตัวนี้ครับ
หัวใจพญาแร้ง เพราะมันคล้องกับตัวนี้พอดี
อันนี้ แม้ว่าตัวนี้จะทำงานนะครับ ตะบันน้ำก็ยังทำงานปกติ ทีนี้การใช้ประโยชน์ของมันเนี่ย <laughs> ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คืออุปกรณ์ ที่ว่าหลายคนคงอาจจะเคยใช้นะครับเพราะว่าใช้ ปั๊มน้ำขึ้นจากอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
พญาแร้ง
cooler ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว
อ้าวเหรอ
เขาเรียกอะไรถังน้ำเหรอ
ทางน้ำเหรอ
ถังน้ำเหรอถังน้ำบ้านๆนะครับเอาไว้ดูดน้ำ อันนี้ก็หลักการคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับที่ให้ดู
หัวใจพญาแร้ง
ก็ใช้มือ เอามา ใช้มือบีบ แล้วก็ข้างในนี้ ก็เป็นวาล์วสองตัวเอาเปิดดูเปิดหมุนหมุนหมุน ไม่ใช่หมุนตรงนี้ หมุนข้างล่าง นั่นแหละหมุนหมุนหมุนออกนั่นแหละ ข้างในนี้ก็จะมีวาล์วสองตัวนะ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
นี่แดง
ทำงานเป็นลิ้นนะลิ้นเป็นวาล์วสองตัว โดยใช้แรงบีบนี่เอาตัวนี้มา ตัวนี้ก็ ใช้แรงบีบ ทำงานเหมือนกับ หัวใจพญาแร้งเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูตัวนี้นะครับว่าถ้า1 นาที มันจะได้น้ำกี่แก้วนะครับประกอบเลย ประกอบใส่เข้าไป เดี๋ยวให้ผู้ช่วยประกอบ อย่าบังเลย อย่าบิดแรงนะเดี๋ยวพัง
ๆอืม
หลักการเดียวกันนะครับ
ทดสอบ
แต่ว่าต้องใช้
ทดสอบก่อนนะ
แรงจากมือคนนะ
โอเค
น้ำขึ้นนะเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับการใช้งานเอามาเลย น้ำที่ต่ำ น้ำที่ต่ำขึ้นที่สูง อะไรครับเอาเริ่มเลย30 ครั้งก็พอให้ได้2 แก้ว
เอาสิครั้งนะ
30 ครั้งก็พอ มันก็เอียงดู
เริ่มนะ
เอาเริ่มเลย นับไปเลย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 16 7 8 19 20 21 2 3 4 5 16 27 28 29 30
โอเค เรามา วัดน้ำดูได้2แก้วหรือเปล่า ครึ่งนาทีนะครับเอาแค่ครึ่งนาทีวะ เดี๋ยวผู้ช่วยหมดแรงก่อน
อืม
<laughs> บีบแรงเหลือเกิน เมื่อกี้หัวใจพญาแร้งบีบนิดเดียวเอง แต่แรงผู้ช่วยเยอะ น่าจะได้3แก้วมั้งเนี่ย
หนึ่งแก้ว สองแก้ว
ว่าแล้วได้3แก้ว
สามแก้ว
แรงบีบเยอะ ก็เลยได้3แก้วนะครับ ทีนี้ หัวใจพญาแร้งที่เราเพิ่งค้นพบนะครับ การนำไปใช้งานก็คือ ตัวนู้นนี่ ตัวนี้ใช้แรงบีบเข้านะครับ แต่ของเราหัวใจพญาแร้งเราใช้แรง ออกแรงเด้งออก
แรงดันอากาศ
แรงเด้งออกของมันนะครับ
ดันอากาศที่อยู่ในหัวใจมัน
ทีนี้เรา จะเอามาใช้กับในนี้ไปเอาตัวนู้นอันนั้นไว้นู่นก่อน ไปเอาปั๊มตัวนู้น นี่ครับ เราจะให้หัวใจพญาแร้งมาเต้นอยู่ในนี้นะครับ เพื่อ กระตุ้นให้วาล์ว2ตัวนี้ทำงานนะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่า วาล์ว ตัวนี้ทิ้งไว้นาน วาล์วตรงนี้มันรั่ว น้ำที่เราเก็บกักได้มันเลยไหลย้อนกลับลงมา ทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา หัวใจพญาแร้งนะมายัดใส่ ปั๊มของเรานะครับ ตัวนี้ มันก็อยู่ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ นะแค่นี้นะ
ใช่
<laughs> คลิปนี้ก็เท่านี้นะ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
ไม่ฝากคนติดตามด้วยสิ
อ๋ออย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะได้ ทำต้นแบบขึ้นมานะครับหลังจากตัวนี้มัน
จะทำแบบว่า
ปั๊มน้ำขึ้นมาได้
สวยๆสวยๆแบบง่ายๆชิวๆ
<laughs> สวยๆ